สวัสดีครับพี่น้องชาติพันธุ์และพี่น้องไทยและชาวกะเหรี่ยงทุกท่านครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วกับเจหลงสามเล่าในวันที่ 14 สิงหาคม 2565 พบกันเช่นเคยในรายการสถานการณ์การสู้รบกันในประเทศเมียนมาที่ได้เกิดการปะทะกันเป็นประจำนะครับครับวันนี้ก็ผมมีข่าวอยู่หลายประเด็นนะครับจะมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องคุณผู้ฟังไปนะครับข่าวก็เป็นข่าวสถานการณ์การสู้รบกันที่ในพื้นที่ทานตลานนะครับ ก็ได้เกิดการปะทะกันกับกองทัพลูกน้องมินอ่องอีกแล้วนะครับ ที่ตามหมู่บ้านฮาคานะครับ ก็เป็นที่รัฐกินนั่นเองนะครับ ครับวันนี้ตอนนี้นะครับก็เป็นในเวลาดุเดือดมากๆนะครับฝ่ายกองทัพมินอ่องที่ได้ขนกองทัพและเสริมกองทัพเข้ามาในพื้นที่ฮาคานะครับ ก็เป็นหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนรัฐขินนะครับ เพราะว่ากองกำลัง KIA ก็ได้ปะทะอย่างดุเดือดและมีการเสริมกำลังเข้ามาเพิ่มและมีการต่อสู้กัน2 วันติดกันแล้วนะครับ เพราะว่าฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอ่องได้เสริมเฮลิคอปเตอร์เข้ามาถล่มและทิ้งระเบิดใส่บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนเสียหายไป 8 หลังแล้วนะครับ ตอนนี้ฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอ่องที่ได้เข้ามาประจำการในพื้นที่ฮาคาที่จะมุ่งหน้าเข้าไปในจังหวัดทานตะลานที่ได้เกิดการปะทะกันกับกองกำลัง KIA อยู่ตอนนี้นะครับฝ่ายกองกำลัง KIA ก็ได้สูญเสียไป10 กว่ารายและบาดเจ็บอีก 20 กว่ารายนะครับ เพราะว่าฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอ่องใช้เฮลิคอปเตอร์ทิ้งระเบิดไทยในกองทัพของ KIA นะครับฝ่าย KIA ไล่เสียหายมากนะครับ แล้วฝ่าย KIA ก็รัดตึงกำลังและเพิ่มกำลังขึ้นมาอีกเป็นจำนวนมากที่เข้ามาเผชิญหน้ากับกองทัพลูกน้องมินอ่องที่เข้ามาประจำการในพื้นที่ฮาคานะครับฝ่ายกองกำลัง KIA ที่ได้เข้ามาประจำการในฮาคาก็ได้เสริมกำลังและวางทุ่นระเบิดต่างๆ ทางร่องน้ำและทางเข้าประตูหมู่บ้านของฮาคา และมุ่งหน้าเข้าไปทางตลาดรัฐกินนะครับฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่ไม่คุ้นเคยในพื้นที่ที่ไม่เคยเข้ามาประจำการนะครับ มาวันนี้ครั้งแรกก็ไปเหยียบใส่ทุ่นระเบิดของกองกำลัง KIA เสียชีวิตไปอีก2รายและได้รับบาดเจ็บ10 กว่ารายนะครับและฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่ได้ใช้เฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนตามพื้นที่หมู่บ้านฮาคาก็ได้ทิ้งระเบิดลงอย่างต่อเนื่องทำให้หมู่บ้านของพี่น้องประชาชนเสียหายย่อยยับไปเป็นจำนวนมากนะครับฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่ได้จับกุมพี่น้องประชาชนไม่ว่าผู้สูงอายุผู้แก่และเป็นชาวบ้านจำนวน30 กว่าคนที่ได้ถูกจับกุมนั้นก็ฝ่ายกองทัพลูกน้องเมียนอ่องที่เข้าไปกดขี่รังแกพี่น้องประชาชนที่ ข้างตามหมู่บ้านที่หนีออกจากบ้านไม่ทันนะครับก็ได้ถูกพวกออนไลน์ควบคุมตัวไปนะครับในเวลาตี 3พวกมินอ่องไล่เข้าไปในพื้นที่ของหมู่บ้านฮาคาพี่น้องประชาชนชาวรัฐคินประมาณ 20 กันนายที่เข้าไปซุ่มโจมตีกองทัพของ KIA ที่ประจำการที่ทางเข้าทางตลาดนะครับก็ทำให้ทั้งสองฝ่ายได้ตื่นกระตกใจกระหน่ำยิงกันเสียงปืนสนั่นหวั่นไหวทำให้ชาวบ้านไล่ตื่นกระหนกตกใจพากันอพยพออกหนีจากหมู่บ้านเป็นจำนวนมากในเวลานี้นะครับฝ่ายกองทัพมินอ่องที่ไล่ขนเฮลิคอปเตอร์เข้ามาทิ้งระเบิดอยู่บ่อยครั้งนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพ KIA ที่เข้าไปยึดค่ายของกองทัพมินอ่องที่ทางเข้าทานตลาดที่ผ่านมาสองค่ายนะครับฝ่ายกองทัพมินอ่องไม่พอใจวันนี้ก็ได้เสริมทัพเข้ามาเป็นจำนวนมากครับฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่ใช้ยานพาหนะ15 คันเข้ามาในพื้นที่ของ KIA ทางเข้าหมู่บ้านฮาคาก็ไล่มาประจำการเอาหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนเป็นค่ายของกองทัพเมียนอ่องไปหมดนะครับแล้วเรามาที่ในพื้นที่ของพักทกายที่ได้เกิดการประทะกันกับกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนในพื้นที่มงหยานะครับฝ่ายกองทัพลูกน้องเมียนอ่องหลายที่ได้เสริมการเข้ามาในพื้นที่มงหยาและมุ่งหน้าออกมาทางมงยาที่จะเข้ามาสู่ในพื้นที่ภาคทักกายที่ในพื้นที่ขินอูและเขยตองและในหมู่บ้านขินคองนะครับเพราะว่าได้มีการประทะกระหน่ำยิงกันกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนชาว PDF และ YDF และ KNDF นะครับและ CNDF นะครับเพราะว่าฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่ไล่แต่งตั้งชื่อขึ้นมาก็มีมากนะครับที่ได้เข้ารอทุ่มโจมตีลูกน้องเมียนอ่องที่มาประจำการในพื้นที่ของทางเข้าในภาคทักกายนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่ได้ประทางมงยาเป็นจำนวนมากไม่ว่าจะขึ้นมาทางน้ำทางมันดาเลและลงมาทางของภาคทกายนะครับที่จะเข้ามาสู่ในพื้นที่ของภาคทกายนั้นก็ได้มีเจ้าหน้าที่ของทหารเมียนอ่องประจำการอยู่ในนั้นประมาณ300กว่านายนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ยังตึงกำลังกันและปะทะกันอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ กลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนชาวพม่าที่ได้ประจำการในพื้นที่ของภาคตะกายก็ได้ทำการระเบิดยานพาหนะของกองทัพลูกน้องมีนอ่องคามายาบ705 และ 702 และ 756 นะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพมีนอ่องที่เข้ามาประจำการลาดตระเวนตามพื้นที่ของภาคตะกายก็ได้ถูกทุ่นระเบิดของกองทัพกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนบางทุ่นระเบิดต่างๆทางเข้าของภาคตะกายที่ในเมืองจินโอลงมาทางมงหยามุ่งไปทางเยโอนะครับกองทัพลูกน้องมินอ่องที่เป็นพันตรีมาตามยานพาหนะของกองทัพมินอ่องที่ได้เดินเข้ามาในพื้นที่ของภาคตะกายก็มาถูกทุ่นระเบิดของกลุ่มกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนดักไว้ข้างถนนนะครับทำให้ พันตรีของกองทัพลูกน้องมินอ่องเสียชีวิตคาที่ที่โลนทุ่นระเบิดของกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนนะครับแล้วแถมทางลูกน้องของมินอ่อง6รายที่ได้นั่งมาประจำรถยานพาหนะของลูกน้องมินอ่องมาในพื้นที่ของภาคกายเช่นกันนะครับที่ได้เสียชีวิตแต่มีการบาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมากได้เห็นรถกู้ภัยของลูกน้องมินอ่องเข้ามาขนศพและขนผู้บาดเจ็บของทหารทั้งหมดในพื้นที่ของภาคกายเป็นจำนวนมากนะครับ เรามาต่อกันที่ยะไข่AAที่ได้ปะทะกับกองทัพลูกน้องมินอ่องที่จังหวัดยาเตตองที่หมู่บ้านของเชียงคดีลงมาทางยาเตตองนะครับเพราะว่าเป็นในจังหวัดยาเตตองก็ได้มีการเสริมกำลังและกองทัพเข้าไปเป็นจำนวนมากที่เข้าไปปะเทหน้ากับกองกำลัง AA รัฐยะไข่ที่ประจำการตามพื้นที่นะครับภายกองทัพมินอ่องที่เข้าไปโดน AA กระหน่ำยิงเสียชีวิตคาที่10 กว่ารายและบาดเจ็บเป็นจำนวนมากพยาข่าย AA ก็ได้โดนเฮลิคอปเตอร์ของลูกน้องมินอ่องที่เข้ามาทิ้งลงอยู่10 กว่าลูกก็ได้เสียชีวิตไป4รายและบาดเจ็บจำนวนมากเช่นกันนะครับเพราะว่าในพื้นที่ยะไข่ AA ไม่มีป่าแน่นหนาก็ได้มองเห็นง่ายนะครับเพราะว่าภายกองทัพมินอ่องอยู่ทางอากาศทิ้งระเบิดลงไทยกองทัพยะไข่ AA ที่ประจำการตามพื้นที่อยากติดต่อลงมาทางหมู่บ้านเคียงคดีนะครับพี่น้องประชาชนที่มีในพื้นที่โกตานก๊อกนะครับก็ได้หนีออกไปทางบ้านตาลคองนะครับก็ได้ไปอาศัยตามพื้นที่ในการปลอดภัยนะครับเพราะว่าในหมู่บ้านเข่งคดีก็ได้หนีนะครับเพราะว่าภายกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่เราอพยพออกจากหมู่บ้านก็จะมีอยู่สองหมู่บ้านนะครับก็จะเป็นหมู่บ้านของโกตานก๊อกและวานตาลคองนะครับไปอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านเข่งคดีนะครับเพราะว่าภายในพื้นที่จะข่าย AA และเกิดการปะทะกันกับกองทัพลูกน้องมินอ่องที่เข้าไปปะทะและถล่มกองทัพจะข่าย AA อยู่อย่างต่อเนื่องนะครับฝ่ายกองทัพที่ได้ประจำการในพื้นที่ก็เป็นคามายา 305 และ 307 และ 302 นะครับฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอ่องที่เข้าไปประจำการในพื้นที่ของรัฐยะไข่ AA นะครับที่ได้เกิดการปะทะกันอยู่ขณะนี้ฝ่ายรัฐยะไข่ AA ก็ได้รับความเสียหายได้สูญเสียและได้รับบาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมากนะครับฝ่ายกองทัพพม่าก็พยายามเสริมกำลังและเสริมทหารเข้าไปเป็นจำนวนมากนะครับในพื้นที่ของกองทัพรัฐยะไข่ AA นะครับ ฝ่ายพี่น้องประชาชนในพื้นที่รัฐยะไข่ AA ก็ได้รับผลกระทบเช่นกันนะครับเรื่องของอาหารการกินผ้าต่างๆนะครับที่เป็นน้ำดื่มและยานะครับที่ไม่ได้ติดไม้ติดมือไปนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพมินอ่องเข้าไปโจมตีอย่างหนักหน่วงนะครับ ครับสำหรับเรื่องของสถานการณ์การรบกันในวันนี้ผมขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านนะครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเลยนะครับจะได้ทราบข่าวดีๆที่อัปเดตมาใหม่นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ